เสียกผูกข้อผิดใส่หง
โอ้
เอา
แกะเลยมั้ง
แกะเบิ่งเลย
สามตัวหกตัวงามๆให้เขาเจ้าเด้อ
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้ผมจะมีช็อตเด็ดมาฝากมาตอน เอฟ ซี นะครับล่าสุดนะครับได้เชือกเส้นใหม่นะครับเจ้าของเชือกเพิ่งเสียไปประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเสียชีวิตบ้านนี้ได้เชือกมาใหม่ๆบ่เคยผ่านพิธีนะครับ มีคุณพ่อจะนำมานะครับนำมาให้ผมมาเปิดเบิ่งกันจ้าๆเลยว่าของแท้ของปลอมนะครับเปิดอยู่บ้านเสร็จผมก็จะพา ไปขอโชคขอลาภให้ หลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดให้ ถ้าเส้นใหม่ๆแบบนี้นะครับถูกสามตัวบนล่างมาสองงวดสามงวดติดๆกัน มือนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดผู้ใดเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปให้หลายที่สุดนะครับรับรองว่า งวดแรกผมสิบ่พลาดเด็ดขาดยังไงก็ต้องซื้อซื้อหน่อยซื้อหลายก็สิซื้อคือเก่าเพราะว่า งวดแรกงวดสองนี่สำคัญเพราะว่างวดแรกงวดสองจะไม่ค่อยมีคนซื้อและค่อยมีคนตามนะครับแต่ผมล่ะคนหนึ่งจะซื้อตามก่อนนะครับแล้วก็จะมี อยู่ในคลิปนี้จะสรุปให้เรียบร้อยนะครับในคลิปนี้ดูแล้วก็จะสรุปให้เรียบร้อยจะมีเส้นใหม่เส้นเก่าถ้าตรงกัน รับรองลอตเตอรี่นี่มีห้าสิบใบเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่า รางวัลที่หนึ่งนะครับเคยมีสี่ตัวหมุนอยู่ในนั้นรางวัลที่หนึ่งมาครบทั้งหกตัวมีมาแล้วนะครับผู้ใดเคยเห็นคลิปของผมติดกระแสดังฮิตคักนะครับผมนั่นละ แม่นอีหลีสำหรับเชือกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับรู้สึกว่า มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแบบ นี่นี่กำลังมากำลังเดินทางมาเดี๋ยวบ่ต้องว่าหลาย สิฟังคร่าวๆผมสิพาเปิดให้เบิ่งของแท้ของปลอมสิเปิดให้ เอฟ ซี เบิ่งกันเลยแล้วเราก็จะเดินทางไปทำพิธีนะครับแล้วก็จะสรุปในคลิปนี้เลยนะครับผมเอาบ่เว้าหลายอย่าห่างไปครับผมตามผมไปเลยครับ
เปิดให้พ่อเบิ่งบ่
สวัสดีพ่อพ่อสวัสดี
อืม
ไปเปิดญี่ปุ่น
ครับผมสวัสดีครับพ่อ
อ้าวสวัสดีครับ
ได้ยินข่าวพ่อเดินทางมาแต่ไกลเลย
อืม
ยังนี่พ่ออยู่ไหนนี่
เสียกผูกข้อผิดใส่หง
โอ้
เอา
แกะเลยมั้ง
แกะเบิ่งเลยจะเป็นเสียนผีใด
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ยิ่งผู้ยิ่ง
ผู้หญิง
แต่ว่ามันมากินเหล้าอีเนี่ยเขาบอกมา
โอ้นี่เดี๋ยวหูจักเพิ่นมักของเพิ่น
อ๋อ
เออเออเอามาให้มันจักหน่อยก็ทิ้งก็ได้เออนั่น
มัก อืม
โอ้
ยังใหม่ๆยังใหม่เลย
เอาสดๆมันมาดนี่แล้วเพิ่นน่ะอืม
สดๆเลย
สิขอตามตัวน้ำมันจ้าๆนี่แหละให้มันดังทั่วโลกทั่ว
เอาเอาออกมาพื้อเบิ่ง
อ๋อมีมีหยังห่อไว้อ๋อห่อเชือก
อันนี้เนี่ยห่อดิ
ครับ
อันนี้ผ้าห่อ
อ่าห่อ
ผู้รู้จักคือกัน
ห่อเชือก
เปิดพร้อมกันนี่ละมันจะเบิ้งมือในน้ำกันนี่ละ
ห่อ ขออนุญาต
เออ
โอ้
นี่เสีย
โอ้มีหอดเส้นผมพุ่นตัวนี้
เอ อนี่แหละ ซื้อเสียงเรียงน้ำก็อยู่ในนี่ละ
อ๋อซื้อก็อยู่นี่คุยกันเดี๋ยวผม
เชือกคือสายไฟ
อืมมันเนาะ
ตายกับอายุ
เอิ้นหาแต่ชื่อ
อืมถ้าซื้อมันก็มาดอกมันมาอยู่แล้วล่ะ เอาเจ๋งๆรถเอะหลายอีคารมคนอีสานคนลาวเฮานี่นะมันอยู่กำแพงเพชรพุ่นเด้อาจารย์
เออ คนอีสานเฮาเด้ เด้
ครับอยู่กำแพงเพชรเขาส่งมาให้ผมพวกนครสวรรค์
อืม
ส่งมา อำเภอลาดยาว
จับเข้าไปคนหัวลูกเงาลูกแอวหนึ่งประมาณนั้นดีกว่า
คือบ่อยแต่อาจารย์เปิดออกมาคือกินตึกเลยเลย
เอามันก็ฮอตจะได้ออกจากกล้องเนาะก็มาเปิดอยู่เฮียนในก้ามื้อเช้านี่แหม
อืม อืม มาแต่มาแต่เช้าพุ่นนั้นบ่
ผมว่ามึง ครับมาแต่เช้า
ครับมาที่สอง
<laughs> มาแต่เช้าพุ่นน่ะ มาฮอดพี่สองโมงกว่าแหม
มันจะได้ออก
ก็มาเฮ็ดอันนั่นมื้อนึงค่ำมันแต่ว่ามันก็เฮ็ดไปแบบนั่นว่ามันหลายงวดแล้วเสียน
ครับ
ก็เลยเฮ็ดไป
มันมีมาเรื่อยๆอยู่ดอกของของผมมันเขา
อืม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สเกกาเมจรูเปกิริสิขรตติจันตะลิเทวิมาเนทีเปรัตเทจคามิตะรุวานะหันเกหังอาตุมหิจิตเตภูมาจยันตุเทวาสระปิทเวระคัตระนาคาติทัตตาสันติเกยังมุนิวาจนังสาธโรเมสุนันตุธรรมสวนะกโลอุปจามิทันตาธรรมสวนะกโลตาธรรมสวนะโกตา เดจาวิรสังฆาอุปัตตวายตมิโนอุปัจจิตวานิรุชันติเตสังโวปะสะโมสุโคสัพเพสัตตามลันติจาอายันสุจา จาริจาริตาเทวะหังวริชามินาตินิอุตตสังฆโต หมดงานโน้มพ่อแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาเจ้ามาขอโชคขอลาภนำ มันก็ได้มันเขาเจ้าเพิ่นมาบอกเลขมาบอกเบอร์เขาเจ้าสิให้โชคให้ลาภเขาเจ้าเพิ่นก็สิมาทำบุญกุศลให้ บุญกุศลไปให้ทุกมื้อทุกเว้นล่ะเด้อ มาเขียนเป็นตัวเลข สามตัวหกตัวงามๆให้เขาเจ้าเด้อ ได้สร้างบุญสร้างกุศล ถาจักนั่น ตักลงเบิ่ง ไปเห็นอืม
ล้างพวก
อืม
ขาไปนั่งก่อน
อืม
อืม
อ่า
หาปัญหาเป็นจังปุ่นให้ว่าจะปูกระเบื้องว่าหาญาติร่วมมาจังซี่ว่าก็เลย
ครับ
มีโต๊ะมีหยังนั่งดีๆซั่นเด้ผู้เฒ่าผู้โตมา
โอ้ยงวดนั้นก็ เว้ากับเพิ่นจบเจียว่าสิ โอ้ยนั่นยามเอานำเป็นจั่งใดน้อ
ยามเฮาสิเอาแท้ๆ
แต่
บัดยามเฮ็ดแบบนั้นก็นะ
ครับ
งวดนั้นเฮาเฮ็ด เฮ็ดงวดแรกมันเข้าครับว่าแปดสองห้าเนาะ
ครับ
งวดนั้น
งวดแรกงวดสองบ่
งวดแรกงวดสอง
เข้าคัก
มันเคยเข้าตรงๆเลยแม่นบ่อาจารย์
เข้าตรงๆแล้วแปดสองห้าแปดห้าสองสอง
บ่ได้กลับเลย
เอาเที่ยแรกพร้อมมันเคยเอาเที่ยแรกพร้อม
อ๋อ
เบิ่งอยู่ในนานาวัดนี้ตายใหม่ๆเลยเอาเชือกมา
สามตัวเลย
อ่า ออกออกอันอันออกพศมันเกิดพร้อมนะมันเกิดพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด ออก อ้าวบ่ลงเอ้ย เอามันได้เห็นเป็นตัวงาม มันเลย เอา เขียนไป มันดีๆแล้วตาบัด เอาตาดีได้ตาได้เขียน
ครับ ตามหลวงพ่อเห็นแล้ว
ตาบ่ดี
หลวง หลวงพ่อเห็นนี่มัน แม่นหรือเด้
มันต้องเบิ่งด่วนๆ
เนาะ
เห็นบ่ตา
โอ้โอ้ เป็นหูที่ตะวันท่านในหูจักเรีย
อืม
เป็นอยู่ เป็นหูแต่ว่าเอาบ่ทัน
เห็นบ่ ว่าเห็น เป็นทรงนี้
อืม
กราบนมัสการครับผม
ครับกราบนมัสการครับอาจารย์ครับ
วันนี้มาตาม เลขเชือก มื้อนี้มีสองเส้นเล่นบ่ครับผม
แม่นเฮ็ดไว้เส้นหนึ่งตั้งแต่วัน
อ๋อ ครับสองเส้น
เดือนหนึ่งค่ำ
เส้นเก่ากับเส้นใหม่
โอ้ เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เหรอครับ
ใช่
ทั้งเส้นเก่าเส้นใหม่เลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
เส้น
ว่าเส้นเส้นเก่าเฮ็ดไว้ตั้งแต่มื้อหนึ่งค่ำแล้ว
โอ้
ส่งไปให้ไอ้ใหม่เบิ่งแล้ว
ครับ ที่ว่าถูกกี่งวดติดนะไอ้เส้นเก่านะครับ
เส้นเก่าสามงวด
สามตัวสามงวดเนาะ
ครับสามตัวสามงวด
แล้วก็หลุดใช่ไหมงวดเมื่อกี้ที่แล้วหลุดใช่ไหมครับอาจารย์
งวดที่แล้วหลุด
นะ
อืม ก็เข้ามาสามงวดก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับเนาะ รอบนี้มีเส้นใหม่มา
เส้นใหม่สดๆเลย เขาเพิ่งเขาเพิ่งไปวันที่สิบเจ็ดเนี่ยเสียวันที่สิบเจ็ด
ครับ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆ
อืม
ได้ได้ได้ยินว่าหลวงหลวงพ่อฝันบ่ครับผม หลวงพ่อฝันว่าจั่งใดครับผม
แม่น ฝันเมื่อคืนฝันว่าจับปลา จับปลา เอามือข้างจับปากมือข้างเดียวจับจับปลาจับปลาคอแล้วก็ปลา ปลาหมอพวกปลาหมอนี่
อืมครับ
ฝันรอบสองดิฝันรอบแรกจำบ่ได้ก็เลยไปเข้าห้องน้ำกลับขึ้นมาแล้วว่าคันที่ที่โชคที่ลาภให้ฝันต่ออีกจำให้ได้เด้อ
ครับ อืมก็เลยฝันจำได้เลยบ่ครับ
อืม
จับปลา พวกปลาเข็งปลาค่อนี่ติครับ
แม่น
หลวงพ่อหลวงพ่อตีเป็นตัวใดครับ
ตีเป็น ตีกันห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดนี่นะ
ห้าเจ็ดแปด อ๋อนี่เลขฝัน
เรียกฝัน
เลขฝันห้าเจ็ดแปด
เลขฝันใช่ไหมครับ
แต่ มีตะวันก็มาเข้ากับ ตัวมันนี่พอดี
เขากับเส้นใหม่เลยบ่ครับ
แม่น
ครับ แต่เส้นเส้นเก่านี่ ใกล้เคียงกันบ่ครับผม
ฉันเก้ากับใกล้เคียงกัน
อ๋อครับ
เส้นใหม่นี่คือเพิ่งทำครั้งแรกใช่ไหมครับ
แม่นแม่นมามาแต่
ครั้งแรกเลยนะ
อืม
กำแพงว่าซั่น
โอ้มาไกลเนาะ
มาแต่กำแพงเพชร
มาไกลด้วย
อาจารย์เนาะ
ผู้หญิงของเป็นของผู้หญิงเส้นใหม่
ครับ อันนี้ทำเป็นครั้งแรกเลยนะครับเชือก
เลขฝันนี่ตัวใดก็ค่ะ
หลวงพ่อตีไป ห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดนั่นแหละ ฝันอยู่บ้านสะแบกนี่ไปนอนผิดทีเด้นอนอยู่ศาลา
โอ
บ่ได้ฝันอยู่นี่เด้
้ ครับ
ไปสวดกฐินอยู่ ทางอันบ้านนั้น บ่อค่ำ
อืม
เลยไปนอนอยู่บ้านสะแบกวัดป่าบ้านสะแบก
ก็เลยฝันเลยแหละครับอาจารย์ฝันว่าได้จับปลาเลยนะ
ฝันรอบสองคือว่าคือว่าคิดว่ารอบแรกมันจำบ่ได้นะแล้วลุกไปเข้าห้องน้ำกลับขึ้นมาเอ้า อันที่มีโชคมีลาภกัน ฝันให้จำได้เด้อซั่นว่าเว้าในใจเจ้าของผู้เดียวนะ
ครับ
ก็เลยว่าฝันว่าจับปลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละ เพราะว่าปกติตื่นตีสามอยู่แล้วนะ ตื่นตีสามแล้วก็เลยมาฝันฝันแล้วก็จำ พอจำได้ก็ตื่นเลยนะ
อืมครับ
ส่วนทีนี้เลขเชือกเราได้ตัวไหนครับอาจารย์ครับผม
เส้นเส้นใหม่บ่คือเส้นเก่า
เส้นเก่าตัวใด
เอาเส้นเก่าก่อนครับ
เส้นเก่านี่เอานี่หนึ่ง สองสาม
โอ้มีสองเส้นบ่จ้าอาจารย์
อืม
อ๋อนี่
อืม เห็นช่วงนี้ เห็นเก่าเห็นช่วงนี้
อืม
เนี่ยตัวที่ว่าคล้ายๆเลขเก้ากับหลังนี่ที่เห็นเป็นแบบนี้นะเป็นตัวเขียนไว้คือจังเลขสองกับบ่แม่นเลขเก้ากับบ่แม่นจังซี่นะไม่เขียนไว้จังซั่น
ครับ มีทั้งทั้งเส้นเก่าเส้นใหม่เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น เส้นใน
มีเส้นใหม่นะครับ
อืม
ก็ใกล้เคียงกันอยู่เด้อครับ อันนี้ปิดปิดชื่อไว้เป็นจักหน่อยครับ
อืมปิดชื่อเลย
อืม
ปิดชื่อ
เขียนใส่นี่เลยค่ะลอกใส่นี่ได้แอดกาอ่ะลอก
ครับลองลองสินี่
อืม
ใหม่ค่ะ
แม่น
อ่า คือกันบ่อาจารย์อันเส้นเก่ากับเส้นใหม่ตัวเลข
ให้
คล้ายๆกัน
เออคล้ายกันแหละมันสามหากันยังยังเห็นคือกันเพราะว่า อ่ะตัวนี้ก็เปิดขึ้นที่แรกก็เห็น สามกับหามันเครื่องก้อนได้
อืม
อันเส้นเก่าก็เห็นสามกับหาแล้วก่อน
อันนี้เส้นใหม่ ห้าห้าเจ็ด
แล้วฝันนี่ตีเป็นคือห้าเจ็ดแปดแหละครับอาจารย์
แม่น คือว่าเอาอันนี้เป็นหาแล้วนะ
มือก็ห้า
มือเฮาน่ะปลาก็เป็นเป็นแปด
ปลาก็เป็นแปด
เออแต่ว่ามีเจ็ดจังซี่นะ
อ๋อมีเจ็ด
เออมีเจ็ดก็ได้ตีเป็นเจ็ดนะ
โอ้คือมาคุบถือตัวเลย
ห้าเจ็ดแปด
อืมห้าเจ็ดแปดห้าแปดเจ็ดนะ
วันนี้มีทั้งสองเส้นเลยเนาะแล้วก็ความฝันของพระอาจารย์ด้วยนะครับผม
อืม
แต่ส่วนตัวพระอาจารย์นี่พระอาจารย์ชอบส่วนตัวตัวไหนครับผม
ชอบสามหาเนี่ยเป็นเป็นนะเพราะว่ามันเห็นเห็น อันเป็นเก้าก็เห็นสามหาก่อนเป็นเป็นไม่ก็เห็นสามหาก่อนนะ
ครับ
อันแรกเลย
อืม
อ๋อตัวเดียวกันเลยสามห้ากับห้าสามห้า
อืม
อืม คือเอารวมกันเลยเนาะวันนี้เนาะ เส้นเก่านี่สถิติเดิมคือสามตัวสามงวด นะครับ
อืม
โอ้มันลุ้นงวดนี้กันเนาะ
ตรงกัน ตรงกันอยู่ สามห้านะครับ
อ๋อเชือกสองเส้นนี้ตรงกันคือสามห้า
นั่น
เนี่ย
อืม
เราเขียนห้าศูนย์กับห้าสองใช่ไหม
ครับ
อ๋อมีบทท่านจะแยกให้ด้วยที่
เออเขียนให้หมดเนี่ย
ห้าศูนย์ห้าสอง
อืม อ่ะรอสักครู่นะ เอฟ ซี นะให้ เขียน แนวทางก่อน
เอาใครชอบเส้นใหม่ชอบเส้นเก่า
ห้าเก้าอ่ะ
อ๋อมีห้าเก้าด้วย
ห้าเก้า ห้าเก้าอายุ
นั่น
มันตรงกับอายุอปูนเสียงไม่พร้อมเลยห้า
อุ้ย
โอ้
เก้า
โอ้ย
ย
นั่นเห็นว่ามันโดดใส่ตัวใดบ้างเนี่ย
ตัวใส่หาเก้าแล้ว
ใส่หาเก้า
เออ
เอาสามห้าเอาตัดให้พ่อมัน
อืมตัวเน้นคือสามห้า
สามห้า ตัวแดงจึงครึ่งเลย
แดงจึ่งขึง
นะตรงกันคือสามห้า
ครับ
มันสิวนอยู่นี่แหละเป็นอันแรกครับ
เบิ่งคนละมุมนะ ใครชอบเส้นใหม่นะครับตามเส้นใหม่นะครับเด้อ แต่ยังว่ามักเส้นเก่าอยู่กับเอาเส้นเก่า
ทีนี้พิเศษหน่อยคือมีความฝัน
มีความฝัน
ความฝันพระอาจารย์นะครับ
เอาความฝันก็ยังมาตรงกับไอ้เส้นใหม่เลยเด้อครับเนี่ย
อืม
อืม
ตัวเดียวกันเลย เนี่ย
อืม ทั้งสองเส้นตรงกันก็คือสามห้านะครับ มาดูนะครับ
สาม
แนวทางตัวไหนบ้างนะครับผม
เสือกมีสองเส้นเนาะค่ะ
เชือกสองเส้นตรงกันนะครับ
คือทำเสร็จใหม่ๆเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่หนึ่งนะครับ ตัวหนังสือแดงจึงคือ
เสือกปู่วัดป่าเนาะ เข้ามาตามรอบก่อนพูนคือหลุดนะจ๊ะ งวดนี้มาตามใหม่พอเสือกเส้นใหม่แล้ว
ใช่ละเส้นผมกะอาจจะเส้นผมมาใส่ผ้านไว้ในกา
อืมผมมาจากไหนครับ
เส้นผมเล่าแล้วครับเขาเจ้าไปบ่เบิด
เส้นผมเส้นใหม่ครับ
เอา
คนเอาไปบ่หมดเหลืออยู่สองเส้น
สิ สิอันทักอนิจจาให้เล่ามาแล้ว
อ๋อนี่เลยว่า เบิ่งดีๆเลขตัวเดียวกันนะครับเด้อห้าห้าก็ตรงกัน อันนั้นเป็นห้าห้าเจ็ดอันนี้เป็นห้าห้าสาม เบิ่งเบิ่งแล้วมันคือกันหมดเลยในเลขที่นั่นนี่ ห้าสามห้าเจ็ดนะ เนี่ยชัดเจนนะครับ
เฮ้ยเลย
แมว